ตมาเรียกบทนี้ว่าบทพระเจ้าเปิดโลก ในธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร ที่องค์นั้นแสดงธรรมครั้งแรกก็พูดเรื่องตาหูจมูกลิ้นกายใจ ไม่ได้พูดเรื่องอื่นพิสดารเลย พูดเรื่องตาจักขุวิญญาณัง ตาไม่บอด ไม่เหมือนคนสีซอ คนสีซอเกี่ยวกับอะไรเกี่ยวกับหู ถ้าตาบอดแล้วยังใส่แว่น ถามว่ามีความหมายไหมมีประโยชน์ไหม ไม่มี ก็ยังให้มันมืดต่อ ฉะนั้นตา จักขุเมื่อตาดีเรียกว่าจักขุวิญญาณ เดี๋ยวนี้ก็มีจักษุแพทย์ก็เหมือนกัน ก็เอาเรื่องตาไป ตาหูคอจมูกไปหาหมอตาหูคอจมูก ก็เอาจากไหนก็มาจากหลักธรรมะ ไปตั้งขึ้นมานะ ทฤษฎีตั้งขึ้นมาตามองเห็นรูป โดยอาศัยแสง เรียกว่าจักขวิญญาณตาไม่บอด หูไม่หนวกไม่ถือไม่ได้ยินอยู่ เรียกว่าโสตวิญญาณวิญญาณทางหู นะจมูกนี่มันสามารถได้กลิ่นมันไม่ทื่อมันไม่ชา กลิ่นเหม็นก็ดมได้กลิ่นหอมก็ดมได้ ไม่เหม็นไม่หอมก็ดมได้ แต่ที่มันเหม็น บอกจะหนีให้ไกลยังหาดมอีกต่างหากก็มี เพราะว่าเกิดวิญญาณจากฆานวิญญาณวิญญาณทางจมูก เลี้ยวลิ้นชิวหาวิญญาณ ชิมอะไรมีรสชาติกินอะไรไม่มีรสชาตินั่นมันดับวิญญาณดับพอชิมอันนี้เผ็ดร้อนอร่อยไม่อร่อยหวานเปรี้ยวมันเค็มนี่คือวิญญาณทางลิ้นเกิดเรียกว่าชิวหาวิญญาณ นะ กายวิญญาณ สัมผัสนั่งอยู่ในห้องกรรมฐาน โอ้พอเปิดแอร์เย็นพอกลางวันเนี่ยไม่ได้เปิดแอร์ร้อนเหงื่อตก นะ กรรมฐานทำไมมานั่งที่หอธรรมมันเย็นเนี่ย ก็มานี่คือการสัมผัสเย็นร้อนอ่อนแข็งของกาย เรียกว่ากายวิญญาณ มโนวิญญาณใจ วิญญาณที่เกิดจากการรู้สึกนึกคิดจำได้หมายรู้ จิตหรือใจมันมีหน้าที่มันเป็นใบพจน์ต่อกันเป็นภาษา ถ้าบอกว่าจิตก็ได้ใจก็ได้ แต่หากแยกกันว่าจิต มันรับจำรู้สึกนึกคิด ใจ ใจถ้ามันเป็นรูปธรรมมันก็จะเป็นหทัยวัตถุ เป็นหทัยเป็นหัวใจ ตรงเนี้ย เราพูดว่าจิตใจ จิตก็อย่างใจก็อย่าง จิตไปรับ ใจไปรู้แต่มันเรียกว่าอันเดียวกัน ฉะนั้นทั้งหมดนี้คือวิญญาณ วิญญาณทั้งหกนี้จะรู้ได้ตอนไหนตอนเราเป็นหรือตอนเราตายตอนเราเป็น ตายแล้วไม่รู้ไม่มีวิญญาณ ไฟจะไหม้เขาจะเอาอะไรมาทิ่มตา หนอนจะมาไต่กินลูกตา ก็ไม่รู้เพราะวิญญาณมันดับสิ้นแล้ว มันหมดแล้ว คราวนี้แต่ภาวะจิตล่ะ วิญญาณทางใจมันดับลงไหมดับลง ดับลงของใจมีสองนัยยะ นัยยะหนึ่ง เป็นนัยยะแบบปุถุชนคือตาย หมดแล้ว นัยยะที่สองเป็นนัยยะแห่งพระอริยเจ้า วิญญาณมันดับจากกิเลส1,500ตัณหา108ใครจะว่ายังไงมันเฉย มันไม่ใส่ใจมันไม่รับมันมากระทบปังมันล่วงปุ๊กลงไปเลย กระทบปุ๊บล่วงปุ้งไปเลยดังนั้น บุคคลที่เป็นพระอริยบุคคลใครกระทำกรรมอันใดกับท่านแล้วจึงจะแรง เพราะท่านไม่ได้ใส่ใจและก็ไม่รู้ถึงใจ คนที่ทำก็เลยไม่ถึงใจก็ทำแรงๆขึ้น ฉะนั้นพระอรหันต์หรือญาติโยมผู้ปฏิบัติธรรมวันนี้พระท่านถามดีมาก พระผู้ที่โยมผู้ปฏิบัติธรรมได้บรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์ทำไมต้องบวช7 วัน สาเหตุที่บวชภายใน7 วันเพราะว่าบุคคลที่เป็นพระอรหันต์นั้นก็มีรูปร่างเหมือนเรา แต่บุคคลที่อยู่รอบข้างไม่รู้ว่าเป็นพระอรหันต์หรือเปล่า ก็จะทำลักษณะเดิม เคยดูถูกดูหมิ่นเคยใช้ ยกมือข้ามหัวข้ามไปข้ามมาพูดจาก้าวแล้ว คนเหล่านี้ก็จะรับกรรมหนักมากขึ้นเป็น10 เท่า10 เท่า ถ้า10 เท่ายังไงถ้าตายไปเกิด สมมติว่าตายไปเกิด500 ชาติ คนนี้จะได้รับทุกข์ทรมานอีก 5,000 ชาติ 500,000 ชาติ นั่นคือมันหนัก ท่านจึงรีบบวชถ้าไม่บวชท่านก็จะต้อง นิพพาน ภายใน7 วัน นะภายใน7 วันแต่พระอริยเจ้าพระอรหันต์จะไม่ให้ใครบาปจะหนี จะหลบ เป็นผู้แพ้แต่ภายนอกแต่ใจเป็นผู้ชนะ บางอย่างก็ไม่เป็นอย่างนั้น นั่นคือภาวะทางใจที่มันดับ ดับจากกิเลส1,500ตัณหา108แต่เปิดรู้ดูตื่นเบิกบานอยู่เสมอ พุทธพุทโธผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานคือใจของพระอริยเจ้า ถ้าใจของปุถุชนเราตายก็คือดับ หมดสิ้น หมดสิ้นเนื้อประดา ไม่เหลืออะไรคือเผาไหม้ไปหมด นั่นคือว่าตายคือดับ วิญญาณ วิญญาณก็คือการรับรู้ รู้สึก รับรู้ทุกอารมณ์ ทั้งสุขและทุกข์ ตัววิญญาณเป็นตัวสื่อ ทั้งตาหูจมูกลิ้นกายใจ จะไปอยู่ทุกตำแหน่ง นะ ถ้าเป็นคนวิ่งคงเหนื่อยเป็นเต็มทนแล้ว ลิ้นห้อยเลยแหละ แต่พอไปสามารถรับรู้ฉะนั้น การภาวนาเราอาศัยวิญญาณอยู่นอก พอภาวนาแล้วมันหลับมันกลับเข้ามาภายใน กลับเข้ามาภายในออกไปสู่ การรับรู้ภายในไม่ใช่รับรู้ภายนอก ฉะนั้นเมื่อรับรู้แล้วก็มาตัดภายนอก ละออกไป ก็เหลือแต่ภายในคือใจ วิญญาณทางใจ เข้าไปดูเข้าไปรู้เข้าไปเห็นสภาวะ อาการที่เกิดขึ้น สภาวะธรรมที่เกิดขึ้น สภาวะทุกข์ที่เกิดขึ้นเห็นซ้ำๆซากๆเห็นบ่อยๆบ่อยๆเห็นแล้วจิตใจเราไม่เป็นทุกข์ นั่นคือภาวะเห็นภาวะธรรม เป็นสภาวะธรรมที่มันเกิดขึ้น เมื่อเราเห็นแล้วมันเกิดปัญญา จากการดูซ้ำๆบ่อยๆมันก็จะเกิดปัญญาเกิดน้อยเกิดมากแล้วแต่บุคคล แล้วแต่โอกาสของปัญญาที่เราจะเปิด นั่นเรียกว่าปัญญา นั่นคือว่าวิญญาณที่เกิดขึ้น วิญญาณเป็นปัจจัยให้เกิดรูปนาม วิญญาณเป็นปัจจัยให้เกิดรูปนามรูปนามอุปมาเหมือนดังชายหนุ่มหญิงสาว ที่ให้อยู่ใกล้กันก็จะให้เห็นชัดๆนะพระนั่งกาละมังพายเรือในอ่างน้ำ นะ รูปวิญญาณนามรูปนามรูป ถ้าบอกพูดเป็นรูปก็คือรูปชายรูปหญิง ถ้าบอกว่านามก็นามของชายนามของหญิง จึงเอาภาพนี้เป็นภาพอุปมาเป็นดังรูปนาม คือชายหญิง ที่เกิดความชอบความรักใคร่กัน ชอบตรงไหนชอบที่กายหรือชอบที่นาม ไม่รู้แต่ว่าชอบ คำตอบบอกไม่ได้แต่ว่าชอบ บางคนก็ตอบได้ว่าเขาเป็นคนดี อะไรเป็นคนดีคือนาม มันบอกได้ไหมว่าดีจิต การกระทำ พฤติกรรมการแสดงออก บอกได้ไหม ได้แต่ไม่ตรง ถามว่าใจล่ะ ว่าเจตนา ที่จิต เจตนาที่ดี และการกระทำที่ดี นั่นแหละเรียกว่าธรรมเป็นคนดี จึงเรียกว่านามที่ดีรูปที่ดี นามรูปเนี้ย เมื่อมีเห็นเป็นนามรูปมันก็มีสิ่งที่ต้องการ เข้ามา พอเห็นแล้วมันเกิดอารมณ์ อารมณ์ธรรมารมณ์ คันธารมณ์รสารมณ์ โผฏฐารมณ์ มันเกิดขึ้นในอารมณ์ต่างๆ ให้แปรปรวนไปนะ รูปนามเป็นปัจจัยให้เกิดสลายตนะ สลายตนะมันก็แปรมันก็ไปจากภาวะรูปนามเกิดขึ้น ให้ไปโน่นคิดแต่งไปปรุงแต่งมา มันเกิดสลายตนะสลายตนะหรืออายตนะก็เรียก อุปมาเหมือนดังอายตนะทั้งหกเมื่อกี้แหละ แต่เขาเปลี่ยนว่าอุปมาเหมือนดัง ภาวะบ้านเรือน บ้านเรือนก็คือมีช่องประตูหน้าต่าง ช่องประตูหน้าต่างนั่นแหละคือสลายตนะหรืออายตนะ สลายตนะหรืออายตนะแปลว่าเครื่องสืบต่อ เปิดหน้าต่างออกปั๊บมองเห็นต้นไม้ข้างนอก นั่นมันเห็นมันสืบต่อกันมันเชื่อมโยงกันเป็นคลื่น สืบต่อกันมา ถ้าไม่เปิดปิดมันก็ไม่เห็น สลายตนะหรืออายตนะเป็นเครื่องสืบต่อ สืบต่อทางไหนตา ไปสืบรูปมามาที่ไหนมาที่ใจบอกว่านี่คือรูป รูปอะไรรูปคนแก่รูปเด็กรูปคนป่วยรูปคนสาว รูปพระรูปเณรรูปเถรรูปชี อะไรบอกใจมันบอกตามันเห็นไอ้สิ่งที่เห็น ไม่ได้บอก สิ่งที่เห็นไม่ได้บอก สิ่งที่บอกไม่ได้เห็นเป็นอะไร นะ เขาจะถามกัน เป็นปริศนาของคนโบราณ ที่จะถามตอบกัน นะถามตอบกัน นั้นสลายตนะก็คือเปิดออกเปิดให้เห็น เปิดตาก็ให้เห็นภายนอกเปิดใจให้เห็นตนเอง ให้เห็นความจริงข้างในว่าอะไรคืออะไร ดังนั้นปริศนาธรรมโบราณจึงสอนกันไว้ดีตรงประโดก คนภาคอีสานนำปริศนาธรรมโบราณสอนลูกหลานให้ตีปัญหา หลวงพ่อจรัญได้เป็นฟังจากหลวงปู่ดำมาก็มาเป็นปริศนา ใครใจได้ได้บรรลุธรรมทันที อยากเรียนรู้ให้ถามหญิงทอหูก คนทอหูกรู้จักไหมโยม ไม่รู้จักเลยทอยังไงงง หก จะเล่ายังไงจะอธิบายยังไงเป็นไม้ก็มาทำเป็นสี่เหลี่ยมก็ดึงผ้าเป็นเส้นมีเส้นไม้ดึงไปไกล ทอหกก็คือมืดเขาก็มาเอาไม้สอด ดึงเชือกไปดึงก็ดังต้อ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 ง ไม่เห็นต้องไปดู <laughs> อธิบายไม่ถูกเหมือนกันแหละมันลืมแล้ว ก็เห็นรูปเขียนให้ดูได้ อยากเรียนรู้ให้ถามสาวให้ถามหญิงทอหูก อยากเรียนถูก ให้ถามเด็กเลี้ยงควายโง่ไหมล่ะใครโง่กันเนี่ย ทำไมต้องไปถามเด็กเลี้ยงควาย คนสามบ้านกินน้ำบ่อเดียว เดินทางเดียวไม่เหยียบรอยกัน นะเดินทางเดียวไม่เหยียบรอยกัน โยมจะเดือดร้อนกันหรือเปล่า นี่ ฝากปริศนาไว้ ณหยุด เดินทางเดียวไม่เหยียบรอยกัน คนสามบ้านกินน้ำบ่อเดียวเดินเที่ยวทางเดียวไม่เหยียบรอยกัน นะ คนเดินทางเดียวไม่เหยียบรอยกันมีไหม คนสามบ้านมากินน้ำบ่อเดียวเนี่ยมีกี่บ้านนี่หลายบ้านเลย มากินน้ำบ่อเดียว กินไม่หมด กินไม่หมด นะ ณอยู่ไหน ไอ้ณอยู่หัวณอยู่หัว ลืมแล้ว <laughs> ณอยู่หัว ตัวอย่าละณอยู่ที่ไหนไปเอามาให้ได้ เริ่มต้น อยากเรียนรู้ให้ถามหญิงทอหก หญิงทอหกจะรู้ว่ายังไงมันละเอียด มีไหมผ้าที่เราใส่เนี่ย ต้องใช้เครื่องทอ ก่อนจะเอาผ้ามาทอเป็นผ้าได้ต้องไปเอาเปลือกไม้มาตี เปลือกไม้มาตีต้องขยัน ความขยันเราอยากจะเห็นธรรมต้องขยันเดินขยันนั่งขยันกำหนดภาวนาถ้าไม่ขยันล่ะแล้วเลยไม่รู้ไม่ได้นุ่ง ไม่ได้ใส่ นะ คนที่ทอหูกต้องขยัน กว่าจะมากระสวยเอากระสวยซัดจืดมาดึงทางนี้มันเรือ กระสวยก็ใส่หลอดไหม ดึงกว่าจะมาเป็นไหมต้องอะไรต้องเลี้ยงหม่อนไปปลูกถ้า